รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดูเธอก็เหมือนทั่วไปที่ผ่านมาแล้วก็ไป ไม่เห็นในสายตา ก็ฉันนั้นอาจจะรั้นเกินไป ดูเป็นคนหนูมั่นใจ ไม่เห็นจะต้องแคร์ จนวันนั้นที่ฉันได้เข้าใจ ว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าวสัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป เธอคือคนที่ฉันแน่ใจคือคนที่ฉันมั่นใจ คือคนที่เฝ้ารอ เธอทำให้ฉันได้รู้และเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ว้าว สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป สัมผัสพิเศษแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ฉันมีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไปไหนคอยห่วงใยและ take care รู้บ้างหรือเปล่าฉันมีเธอไม่เคยเหงาจากนี้จะมีแต่คำว่าสองเรา ตลอดไป
โอ้โหปวดขี้แล้วห้องนี้ก็ไม่เคยมาด้วยโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย สาสวรรค์ให้ลูกชายปวดขี้เปิดตาลูกเลย โอ้สาธุสาธุ นี่มันมงกุฎของฉันนี่หว่า
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ตัดสินใจยังไงคะคุณสุปา แหมเอายังไงดีคะข่าวว่านะคะบริเวณนี้อีกหน่อยจะเจริญมากเลยค่ะ
ก็ได้ซื้อก็ได้
รวยแล้วเรารวยแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หายไปไหนอะ
อะไร
อะไรหาย อะไรหาย
กระเป๋าตังค์
ฮะ
พอมีคนใหม่เข้ามาเท่านั้นแหละแป๊บเดียวของหายเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้าฉ่อยค่ะจะต้องไปขโมยของไปแน่ๆเลยค่ะ
เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ จะไปว่าเขาเป็นขโมยมันจะถูกเหรอ กระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินจัง เงินจัง ไม่รู้เข้ามาในบ้านเลย
ขอบคุณที่เธอผัดข้าวมาขอบคุณที่เธอนั้นไม่มีกุนเชียงและพริกน้ำปลา
อาถรรพ์จริงๆเว้ย
ขอบคุณที่เธอจะแตงกวา หมดเลยวะ อาถรรพ์อะไร
อะไรบอกน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
อาถรรพ์เมื่อกี้พูดว่าอาถรรพ์
น้ำมันน้ำมันน้ำมันฉันว่ามันกำลังเข้ากันดีไงเมื่อกี้มีข้าวไงผัดก็เลยมาน้ำมันน้ำมันไง
ไม่ใช่ละ ยังไงเนี่ย
ท่าทางมีพิรุธมากๆเลยอะซัน มาจับตัวไว้ดีกว่า
ยังไงวะเนี่ยไอ้โบ้ บอกมาเลยฮะ
อะไร
ไปนี่เลยไปนี่เลยอะ
ในกระเป๋ามีอะไรปะเนี่ย
ไม่มี
แน่ใจ
ไม่
กดเลยกดเลยกดเลย
อะไรเลยเนี่ย
ไอ้โบ้ บอกมาแกไปทำอะไรมา ขอเครื่องมือชิ้นที่หนึ่ง
ได้เลยค่ะ
โอ้
โบ้
โอ้
จะบอกหรือไม่บอก
ไม่บอกไม่มีอะไรจะบอกทั้งนั้นแหละ โอ้
จะบอก หรือไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหม บอกไม่ อ้าว ฮะ โบ โบ
บัวไว้นี่เหรอ
ทิ้งมันไว้นี่แหละ
สาวอะไรก็แค่นี้ จะมาสู้กับเม็ด เพชรเม็ดนี้ของฉันได้เหรอวะ
ชื่อนะอุตส่าห์ให้ที่พักที่อาศัยมาขโมยกันซะแล้ว
เดี๋ยวครับ
เสียแรงที่ไว้ใจจริงๆนี่มันของฉันนะเนี่ย
ฟังก่อนนะครับผมอธิบายก่อนครับ คือ ถ้าผมเป็นโจรจริงๆอะผมก็หนีไปแล้วสิครับผมจะกลับเข้ามาทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวลองฟังเหตุผลก็อธิบายก่อนนะข้าจะมีเหตุผล มีอะไรว่ามา
ครับก็คือผมกำลังนั่งดูสวนอยู่นอกบ้านนะครับ ก็เหมือนมีใครก็ไม่รู้ปีนออกจากหน้าต่างนะครับแล้วก็ถือกระเป๋าใบนี้มาด้วย ผมก็วิ่งเข้าไป มันเห็นผมมันก็เลยเข้ามาทำร้ายผมครับ
โกหกละโกหกละ
จริงๆครับดีนะผมพอมีวิชาอยู่บ้างผมก็เลยสู้กับมันก็แย่งกระเป๋าตังค์มาได้เนี่ยครับ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวลองฟังเหตุผลก็อธิบายก่อนนะข้าจะมีเหตุผล มีอะไรว่ามา
ครับก็คือผมกำลังนั่งดูสวนอยู่นอกบ้านนะครับ ก็เหมือนมีใครก็ไม่รู้ปีนออกจากหน้าต่างนะครับแล้วก็ถือกระเป๋าใบนี้มาด้วย ผมก็วิ่งเข้าไป มันเห็นผมมันก็เลยเข้ามาทำร้ายผมครับ
โกหกละโกหกละ
จริงๆครับดีนะผมพอมีวิชาอยู่บ้างผมก็เลยสู้กับมันก็แย่งกระเป๋าตังค์มาได้เนี่ยครับ แย่งกระเป๋าใบนี้มาได้เนี่ยครับ
นี่กำลังจะบอกว่ามีคนอื่นอยู่ที่นี่นอกเหนือจากพวกเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยไม่เชื่อหรอกนี่และไอ้ที่เมื่อกี้เปิดดูกระเป๋าฉันเนี่ยไม่ใช่กำลังจะขโมยเงินใช่เหรอ
อ๋อ อันนี้ผมก็แค่เช็คดูเฉยๆว่าเป็นกระเป๋าของใครจะได้เอาไปคืนถูกคนนะครับ
โกหกจริงๆเลย
ไม่ได้โกหกครับผมพูดจริงๆเนี่ยผมก็ยัง
ฉันไม่เชื่อหรอกเอาอย่างนี้ดีกว่าให้เธอไปพิสูจน์หามาให้ได้ว่าไอ้คนอื่นที่อยู่ที่เนี่ยมันเป็นใคร ฉันถึงจะเชื่อแต่ในขณะนี้นะห้ามเธอเข้ามาในบริเวณบ้านชั้นในโดยเด็ดขาด
เพราะฉะนั้นถ้าจะนอนก็นอนอยู่แค่เฉพาะชั้นนอกห้ามเข้าบ้าน
ครับ
ดูก็น่าสงสารเนาะนี่เราทำเกินไปไหมเนี่ย
โอ้ยไม่หรอกค่ะคุณสุปา
ยุงมันเยอะนะ
เพื่อความปลอดภัยของพวกเราค่ะ
แต่หน้าเนอร์เขาก็มีรอยช้ำนะ
สนใจทำไมอาจจะแกล้งเมคเข้ามานี่สีเสือเอาอะไรสีลูกอะไรอย่างเงี้ยมาทาหน้าก็ได้
อมไว้เลยแม่อม
ไม่ต้องคุณนี่มันเครื่องมือหากิน
เจ้าทฤษฎีมากเลยอม
หรือว่าเราจะบอกทุกคนดีวะ มันเผื่อมันจะหาทางออกได้ เอ๊ะ ถ้าเกิดบอกทุกคนตัวหารมันก็เยอะนะ แล้วเอาไงดีวะเนี่ย
อ้าวบู ตื่นแล้วเหรอเป็นไงบ้างอ่ะไม่เข้าไปข้างในอ่ะอุ้ยเลือดออกเลยอ่ะ
หรือว่า เราจะบอกคุณติ้งดี คุณติ้งรวยอยู่แล้วเขาคงไม่ขอส่วนแบ่งเราแน่เลย
บู พูดอะไรของนายเนี่ย
อ๋อ บูคิดครับ คือ คุณติ้งรวยอยู่แล้วอ่ะคุณติ้งคง เอาผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
เออได้ดิพูดมาดิมีอะไรหรอ
แต่คุณติ้งต้องสัญญาก่อนนะครับ ว่าคุณติ้งอ่ะ จะไม่บอกใครครับ
สัญญาสิจ้าบูแหม เล่ามา
คือว่าบู้อ่ะ มีเรื่องจะสารภาพครับ
ครบค่ะครบทุกอย่างไม่มีอะไรหายเลย
อ้าว
โอ้โหไม่มีอะไรหายเลยนี่
นี่ถ้างั้นแสดงว่าน้าฉ่อยก็ไม่ได้เป็นคนเอาไปสิครับ แม่ไปปักปั๊ม
เอ้า พ่อนี่
ครบครบครบ โชคดีจัง เอาเป็นว่า เดี๋ยวจะจ่ายเช็ค มัดจำล่วงหน้าไว้500,000ตามที่บอกแล้วกันนะ แล้วถ้าหาทุกอย่างครบแล้วก็ อีก49,500,000จะตามมาติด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 โอเค
โอเค ครับโอเค ไม่รู้อยากจะหัวเราะหรืออยากจะร้องไห้
เซ็นให้เลยนะ 50 ล้าน500,000นะ
ครับ500,000ก่อน
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ อุ้ย
เอาไว้
โอ้ย เขียนไม่ได้เลยเนี่ยปากกาใส่ไม่ได้เซ็นมา
เอา
ไม่มีเลยดูดิ
พ่อไปหาปากกามาเร็วไป
จะพ่อไปเอาปากกาจากไหนชีวิตก็จับแต่ครกแต่สากกระเบือ
นั่นแหละยังไงก็ได้หามาให้ได้เร็วๆ
ก็รอเดี๋ยวครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวไปหาอย่าเพิ่งไปเจอเดี๋ยวทะลุเดี๋ยวผมไปหาปากกามาแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
รีบอะไรขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ใจเย็นๆ
เรื่องเงินเรื่องทองต้องว่องไวค่ะคุณสปา
ฮะ อะไรนะคะ ว่าอะไรนะคะพูดดังๆอะไร ว่าไงคะ พูดอะไรเหรอ
มองเข้าไปในดวงตาของฉัน มองไม่ได้เช็ค ค่ะดีค่ะ
เป็นไงบ้างคุณติ๊งพอจะมีทางออกให้กับอาถรรพ์ของมงกุฎนี้ไหมครับ
บูติงว่านะของที่ไม่ใช่ของเราอ่ะเอาไปคืนเถอะเอามาเก็บไว้ยังไงมันก็ไม่ดีหรอกนะบู
เอาไปคืนได้ยังไงล่ะครับในบูเป็นของมันเป็นของของบูอ่ะ บูตื่นมาก็เจอมาแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มีทางออกเดียวแล้วแหละ
เป็นไงบ้างคุณติ๊งพอจะมีทางออกให้กับอาถรรพ์ของมงกุฎนี้ไหมครับ
บูติงว่านะของที่ไม่ใช่ของเราอ่ะเอาไปคืนเถอะเอามาเก็บไว้ยังไงมันก็ไม่ดีหรอกนะบู
เอาไปคืนได้ยังไงล่ะครับในบูเป็นของมันเป็นของของบูอ่ะ บูตื่นมาก็เจอมาแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มีทางออกเดียวแล้วแหละ
ยังไงฮะ
ขอโทษนะบูแต่ติงว่าบอกคนอื่นนะจะได้ช่วยกันหาทางออกไง
ก็ไหนคุณติ๊งบอกจะไม่บอกใครครับ
แล้วไหนราคาบู มงกุฎราคา100 ล้านบาทอะ
เปิด
นกกระจอกเทศเลยไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำมันงามมากอะ
โอ้ย
เพชรอย่างดีเลยเนี่ย
นี่มันเหมือนของหายากเลยเนี่ย
ถ้าเกิดจะขายอ่ะแบ่งกัน70-30นะเว้ยเพราะมันเป็นของฉันฉันเป็นคนเจอ
ยังกล้าขอ70นะของก็ไม่ใช่ของแก
ใครจะขายวะบูเอาไปคืนสิวะอย่างเงี้ย
เอาไปคืนได้ยังไงล่ะครับในเมื่อสวรรค์มันมอบให้เป็นของฉันน่ะ
สวรรค์อะไรเพ้อเจ้อใหญ่ไรบู้ฮะแกบอกความจริงมาดีกว่าว่าแกไปเอามาจากไหนเงินฉันน่ะจับแกเข้าคุกแน่
นี่ไอ้บู ก่อนแกได้มงกุฎไอ้เนี่ยมาเนี่ยแกไปอยู่ไหนมา
ก็ฉันไปเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วฉันก็ สลบไปมั้งแล้วก็อาจจะบอกว่าหัวฟาดพื้นอ่ะแต่ลุงชอยอ่ะมาช่วยไว้ทัน แล้วฉันตื่นมาก็มีไอ้เนี่ยอยู่ในกระเป๋าฉันแล้ว ของฉันนะเว้ย
ฉันว่านะสงสัยความทรงจำเนี่ยคงจะหายไปตอนที่หัวล้มฟาดพื้นเหมือนกับพวกนางเอกหนังเกาหลีอ่ะที่ จำอะไรไม่ได้อ่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะเอาไปคืนที่มันยังไงอะ
จริงๆแล้วอะ บ้านหลังเนี้ยก็เป็นของเขตนะจริงๆเราก็น่าจะเอาของนะไปคืนเจ้าของบ้าน
พูดจามีเหตุผล แกว่าไงวะเขต
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันเอาไปคืนแม่ฉัน นะ
พอเลย
มันเป็นมงกุฎของฉันอะ
โอ๊ย เธอเจ้าใหญ่แล้วแกไม่ต้องใช้มงกุฎหรอก
ฉันไปเจอมาแล้วเว้ย
ไม่เกี่ยวแล้ว
โอ้โหเนี่ยกะจะขายตั้ง 8,000 น่ะ
พ่อ จะได้ผลเหรอ
อ้าวได้ผลแน่นอนคือปากกามันไม่ได้ใช้มานานไงมันลนไฟสักหน่อยแหมหมึกมันจะได้ลื่นคล่องดีอ้าวลองสิครับคุณสุปรา ร้อนนะครับร้อน
ไม่บอกเลยอ่ะเดี๋ยวมือผ่องก็เซ็นไม่ได้กันพอดี
เป่าๆนิดนึงครับ
อย่า เดี๋ยวปากพอง อ๋ออย่าจับค่ะ
น่าจะได้นะ ลองดูนะ
ใจจดใจจ่อ
วันที่11
ได้แล้วได้แล้วแม่ได้แล้ว
อย่าผิดนะคะ
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะ คุณ
รัตนีค่ะ
รัตนี นามสกุล รัตประเสริฐศาสตร์นะคะ
รถ
<laughs> ฉันจะเซ็นให้คุณ 500,000 บาทเป็นค่ามัดจำนะ แล้วหลังจากนี้เมื่อทุกอย่างครบตามที่ตกลงกันไว้อย่างที่บอก 49 ล้าน5แสนจะตามไปติดติดโอเค
แม่เศรษฐีนีฟังไม่ได้ เอา
อ้าวลูกมาพอดีเลยนี่
ครับ
เขต นี่คุณสุปาเนี่ยเขาเซ็น เช็ค ซื้อบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะลูกนะนี่คือเจ้าของบ้านคนใหม่ท่าดา
อ๋อเหรอครับ
ใช่
งั้นไอ้มงกุฎอันนี้ผมก็ต้องมอบคืนให้กับเจ้าของบ้านคนใหม่ใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
อะไร
มันเป็นมงกุฎเพชรอะครับ
โอ้โห
คุณสุปาคะดิฉันคิดว่าเราต้องมาคุยกันเรื่องการซื้อขายบ้านใหม่อีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ
ทำไมล่ะก็เราคุยกันแล้วไงว่า ทุกอย่างในบ้านเนี้ย เป็นของฉันหมด
เฉพาะ
ตกลงไง
เฉพาะบ้านค่ะแต่ว่าของเนี่ยไม่เป็นนะคะไม่ได้ค่ะของเป็นของดิฉันค่ะ
อะไรกันคุณ
บัดซบ สุดท้ายมันก็เอามงกุฎไปจนได้
แล้วทีนี้เราต้องใช้แผนอะไรดีพี่เราใช้แผนเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ
ฉันจะต้องใช้แผนหนักกับมันรับรอง ถ้ามันเจอแผนนี้แล้วล่ะก็ พวกมันจะต้องขนหัวลุก
ลูกพี่จะเล่นหมากรุกเหรอครับ
เล่นกับป้ามึงไง พูดตอนไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้อ่ะ
เมื่อผมไม่อยากยืนยันเนี่ย หูไม่ดีแล้วขยันตอบเลยด้วย
ตื่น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 กันได้แล้ว
ตื่นแล้วครับตื่น
เอาคุณสุปานีตกลงว่าจะไม่ซื้อบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหมคะ
ฉันใส่มงกุฎนอนอ่ะมันไม่มีแล้วมงกุฎฉันหายมงกุฎเอาไปใช่ไหม